รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น เนสเล่ Good Food Good Life เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดี น้ำมันพืชกุ๊กทุกวันคือวันศุกร์ มาม่าเอาใจสายรักสุขภาพโซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิมลองเลย
คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้รายการล่องสราญจานสง่าของเรายังคงปักหลักอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับ เรายังคงเสาะแสวงหาความรู้ความเข้าใจใหม่ๆของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่การดูแลเด็กแรกเกิดจนกระทั่งถึง3ปีให้มีคุณภาพจากศูนย์เด็กสุทธาเวชแห่งนี้ที่ยึดถือหลักการการเลี้ยงดูคู่การเรียนรู้ดูแลเด็กอย่างมีคุณภาพโดยเน้นการบูรณาการมีสุขภาพดีเลี้ยงลูกด้วยนมแม่โภชนาการที่เพียงพอให้อาหารตามวัยและอาหารคุณภาพที่ลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้ทั้งหมดนี้เป็นหลักการที่สามารถปฏิบัติได้จริงครับโดยเฉพาะการสร้างให้เด็กๆทุกคนไม่ให้ปฏิเสธการกินผักนั่นเองครับ
กิจกรรมที่นี่หลากหลายอย่างที่บอกค่ะ ไฮไลท์ของเราก็คือเราอยากให้เด็กๆที่เนี่ยไม่ปฏิเสธผัก เพราะมันมีผลกับการใช้ชีวิตเขาต่อไปในอนาคต การที่เราจะไม่ให้เด็กๆปฏิเสธผักเราต้องเริ่มจากเล็กๆจริงๆค่ะ เด็กๆเนี่ยก็จะต้องเรียนรู้จากการเห็นสัมผัส แล้วก็ลูบคลำสื่อของจริงค่ะ ได้หยิบได้จับได้สัมผัสได้ดมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ชนิดต่างๆ คุณครูก็อาจจะฝึกในเรื่องของการให้เด็กหยิบจับเลือกอาหารเข้าปากด้วยตัวเอง ส่วนเด็กโตล่ะ ในห้องเขาก็จะมีการพาเด็กปลูกผักค่ะ เพราะว่าเราอยากให้เด็กเนี่ยมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม ถ้าเขามีส่วนร่วมเขาจะรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นงานของเขาเขาสนุกเขาอยากลองทำค่ะ เช่นเราพาเด็กๆเข้าสวนไปปลูกผักสวนครัว เราก็ชวนเด็กๆไปเก็บผักในสวน มาล้างทำความสะอาดเรียนรู้เรื่องสุขนิสัยค่ะ แล้วก็เอาผักนั้นมาทำกับข้าวรับประทานเองค่ะ ที่นี่ทุกวันพฤหัสเราจะมีกิจกรรมคุกกิ้ง เพราะว่าให้เด็กๆเนี่ย รู้จักที่มาของแหล่งอาหาร ไม่ปฏิเสธผัก แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือคุณครูเองเนี่ยค่ะ จะต้องเป็นตัวแบบของเด็กๆ ที่นี่มีกฎเหล็กก็คือคุณครูจะทานข้าวร่วมกันกับเด็กๆค่ะ เพราะว่าคุณครูเป็นแม่แบบในการกินผัก กินอาหารที่มีประโยชน์ รู้จักหยิบจับช้อนส้อม ดื่มน้ำที่สะอาดล้างมือก่อนและหลังทานข้าวนะ เด็กๆก็จะเรียนรู้แล้วก็ซึมซับพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ
ดีใจนะคะเวลาเราเห็นลูกทานเยอะๆเหมือนแม่คนอื่นๆทั่วๆไป ไม่ว่าลูกฉันจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าลูกกินเยอะไว้ก่อนเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นพอก็จะติดมาจากที่นี่อะค่ะหมายถึงว่าก็เห็นอะไรก็อยากทานกับเราไปหมดเพราะฉะนั้นก็จะทานอาหารที่เป็นปกติก็ทำให้เขาคุ้นชิน ไม่เลือกว่าจะต้องเป็นแค่ อันขนมปังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอมันอยู่เคยเห็นเป็นทุกๆวันนะคะเขาก็ชินกับการที่จะต้องที่จะทาน ค่ะผักผลไม้อะไรเงี้ยได้หมด
ก็สวนเด็กสุทธาเวชของเรานะคะเราก็มีหลักการข้อหนึ่งคือเราต้องเชื่อมโยงการเรียนรู้สู่ชุมชนเราจึงมีการเชื่อมโยงกับพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กแล้วก็ ปราชญ์ชาวบ้านหรือชุมชนต่างๆในจังหวัดมหาสารคามเช่นการที่เราทำแปลงผักเพื่อให้เด็กได้รู้จักที่มาของการเกิดอาหารการผักต่างๆเราก็จะไปเชิญปราชญ์ชาวบ้านที่วัดซุมแซงนะคะซุมแซงเข้ามาวางแผนในการจัดทำสวนผักปลูกผักเพื่อให้เด็กรู้ที่มาของอาหารนะคะ2ค่ะเรามีชุมชนในจังหวัดมหาสารคามที่ผลิตอุปกรณ์ของใช้ต่างๆโดยเฉพาะผ้านะคะผ้าที่เด็กใช้เป็นผ้ากันเปื้อนผ้าปูที่นอนหรือผ้าเช็ดมือเราไปเอามาจากชุมชนชื่อว่าชุมชนบ้านหนองเขื่อนช้างเป็นต้นนี้คือเราเชื่อมโยงสวนเด็กกับชุมชนให้เด็กเกิดความตระหนักนะคะ เราต้องสร้างเครือข่ายนะคะที่เข้ามาเรียนรู้กับเราแล้วก็นำไปสู่การเชื่อมโยงปฏิบัติเป้าหมายของเราคือ Day Care คุณภาพดังนั้นเราจะเชื่อมโยงขยายผลไปยังเครือข่ายของเราก็ยังไม่เพียงพอจะต้องมีพ่อแม่ผู้ปกครอง พ่อแม่ผู้ปกครองต้องมีความเชื่อใจคุณครูมีความรู้ความเข้าใจปล่อยให้พ่อแม่เขาเลี้ยงลำพังอย่างเดียวไม่ได้ในท้องถิ่นหรือผู้ที่มีบทบาทต้องเข้ามาดูแลฟูมฟัก แล้วก็คุณจะเข้ามาดูแลฟูมฟักไม่เพียงพอคุณต้องมาเตรียมการสิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้สิ่งแวดล้อมได้แก่หนึ่งนะคะสำคัญคือคนมนุษย์คือครูคือผู้สนับสนุนให้เขามีความรู้ความเข้าใจสองสิ่งแวดล้อมที่สำคัญอีกตัวที่สองคือเรื่องสื่ออุปกรณ์สิ่งแวดล้อมต้องมาสร้างให้พอเหมาะให้น่าสนใจกับเด็กนะคะสิ่งแวดล้อมตัวที่3คือเด็กก็เพียงแต่ผู้ปกครองเขามีความไว้วางใจนำเด็กมาถ้า3องค์ประกอบนี้สัมพันธ์กันนะคะก็จะทำให้เกิด Day Care คุณภาพเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยของเราค่ะ
ก็อย่างที่อาจารย์ติ้งกล่าวไปแล้วครับว่าศูนย์การพัฒนาเด็กเล็กหรือ Day Care จะเติบโตอย่างมีคุณภาพไม่ได้เลย หากขาดการเชื่อมโยงในทุกๆมิติ ตั้งแต่ตัวเด็กเอง ผู้ปกครอง บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถจากหน่วยงานที่มีคุณภาพ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเชื่อมโยงกับชุมชนและวิถีของตัวเอง และสวนเด็กสุทธาเวชได้เชื่อมโยงกับชุมชนอย่างไร ให้เกิดคุณภาพจนเป็นต้นแบบอย่างที่ดีได้ ช่วงหน้าเรามาหาคำตอบกันครับ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดย น้ำมันพืชกุ๊ก
อันนี้ถือว่าเป็นความภูมิใจขั้นเทพ มันต้องเอาเด็กลงไปอยู่กับธรรมชาติได้คือความสุดยอด แล้วจะได้เรียนรู้อย่างเท่าเทียมและออกแบบช่วยกัน ความรู้ก็จะงอกเงยส่งต่อให้กับลูกหลานได้
น้ำมันพืชกุ๊ก ทุกวันคือวันศุกร์ โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว NSL Food Nestle Good Food Good Life เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดี มาม่า เอาใจสายรักสุขภาพ โซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิม ลองเลย
คุณผู้ชมครับ รายการล่องสราญจานสง่าของเรามาตามหาจุดเชื่อมโยงกับชุมชนและวิถีรากเหง้าอีสาน ที่สวนเด็กสุทธาเวชได้ปลูกฝังลงในเด็กๆทุกคน สถานที่แรกที่เราได้มาสัมผัสก็คือ บ้านสวนสุมแซง ศูนย์ประชุม ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืนนั่นเองครับ ที่นี่เป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตรของสวนเด็กสุทธาเวชแบบยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบแปลงผัก การเลือกชนิดของพืชผักที่ใช้ ล้วนเป็นองค์ความรู้จากที่นี่ทั้งนั้น ซึ่งถือเป็นการต่อยอดให้เด็กๆทุกๆคน ได้ซึมซับเอาความมั่นคงทางอาหาร แบบเกษตรกรรมอินทรีย์ได้อย่างน่าทึ่งอีกด้วยครับ
อันนี้ถือว่าเป็น ความภูมิใจขั้นเทพ <laughs> ขั้นเทพคือเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำกับเด็กรุ่นเล็กๆได้ แต่พอคุยกับอาจารย์เนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มที่ สร้าง พัฒนาการของเด็ก เขาอธิบายถึงขั้นว่าเมื่อเด็กมันได้สัมผัส ความประทับใจมันจะเกิดความประทับใจมันจะทำให้พัฒนาสมองส่วนนั้นส่วนนี้ รู้สึกรับผิดชอบต่อสังคมซึ่งถ้าถามว่าพอใจไม่พอใจมาก คือรุ่นเด็กประถมเนี่ยสามารถที่จะ สร้างความสำนึกผิดชอบรู้ชั่วดีได้กับเขาอยู่ มันเป็นความหวังแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งของการไป ใส่ใน การพัฒนาการเขาด้วยเนี่ย ใครๆก็พอใจแหละครับมันไม่ได้หมายความว่า มันได้มูลค่าอะไรแต่มันได้คุณค่าการสัมผัสกับธรรมชาติเนี่ยเด็กวัยเนี้ย มันคือเรื่องที่สำคัญ มันควรจะอยู่ของที่เป็นธรรมชาติ อยู่กับใบไม้ ที่สามารถเด็ดออกแล้วก็ฉีกได้หลายเรื่องผมคิดว่า มันต้องเอาเด็กลงดินให้ได้ มันต้องเอาเด็กลงไปอยู่กับธรรมชาติได้คือความสุดยอดของการพัฒนาการเด็กแล้ว มีความหวังครับ มีความหวังไม่ใช่ตัวเด็กอย่างเดียวนะครับครูเขาด้วย ครูเขาก็ได้เรียนรู้ไปด้วยแล้วมันจะไปอยู่กับแม่กับพ่อเขาด้วย
คุณผู้ชมครับผมคงต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับคุณผู้ชมอีกสักเล็กน้อยถึงบ้านสวนสุมแซงแห่งนี้ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดนี้ก็บริหารโดยพี่ต้อยที่ให้สัมภาษณ์กับรายการของเราไปเมื่อสักครู่นี้เอง บ้านสวนสุมแซงแห่งนี้ก็เปิดมาถึง 20 กว่าปีแล้วล่ะครับและได้รับการคัดเลือกและสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เป็นศูนย์เรียนรู้แบบเกษตรกรรมยั่งยืนมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ปราชญ์ชาวบ้าน แนวคิดหลักก็คือการสร้างแหล่งเรียนรู้เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ด้านเกษตรกรรมที่ยั่งยืนให้กับเกษตรกรและผู้ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์และการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นบ้านการทำเกษตรผสมผสานการส่งเสริมการเกษตรตามแนวพระราชดำริเช่นการจัดการพื้นที่และที่สำคัญที่สุดก็คือการเป็นพื้นที่แห่งความมั่นคงทางอาหารมุ่งเน้นการขยายแนวคิดและพื้นที่การปลูกผักเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ชุมชนทั่วไปได้รับองค์ความรู้อย่างทั่วถึงนั่นเองครับ
มันเป็นชื่อภาษาอีสานนะ คำว่าซุมเนี่ยหมายถึงเครือญาติ แซงหมายถึงญาติโกโหติกาแหละถ้าบ้านเรา หรือถ้าพูดภาษาเชิงการพัฒนาหน่อยก็เป็นเครือข่าย คือผมเองนี่ทำงานด้านเกษตรกรรมยั่งยืนผม เป็น ผู้นำที่ทำเรื่อง การทำการเกษตรที่ไม่ใช่สารเคมีสุดท้ายก็ไปเจอความรู้ที่เกิดขึ้นจาก การลงมือทำของพี่น้อง เราก็เอาความรู้นั้นมา ชุมชนอีสานตอนนี้เดินมาถึงเส้นของการเปลี่ยนแปลงแบบ ชุมชนเกษตรกรรมเป็นชุมชนแรงงาน แต่ว่าสิ่งที่ชุมชนอีสานจะอยู่ได้ก็คือการสร้างความมั่นคงอาหารของครอบครัวที่ว่านี้ให้เข้าใจว่าชุมชนเราเปลี่ยนแล้ว อากาศเราเปลี่ยนแล้ว คนในสังคมก็เปลี่ยนแล้ว สิ่งที่ต้องมาช่วยกันก็คือว่าจะหาทางออกเรื่องนี้ไง ที่นี่คือคำตอบ ที่นี่คือเป็นแหล่งที่พยายามค้นหา และเป็นสารตั้งต้นให้กับ ชุดคิดที่อยากจะปรับกับ การรองรับ การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าอากาศ ไม่ว่าสังคมที่มีแต่ผู้สูงอายุ แต่ว่าการส่งต่อให้กับคนรุ่นถัดไปมาเรียนรู้ที่นี่ก็จะเป็นจุดตั้งต้นให้ได้ แต่ว่าความรู้แต่ละที่แต่ละนิเวศไม่เหมือนกันนั้น ถ้าสนใจเราก็มาครับมาเป็นเพื่อนกัน แล้วจะได้เรียนรู้อย่างเท่าเทียมและออกแบบช่วยกันในถิ่นนิเวศแลกเปลี่ยนกัน ความรู้ก็จะงอกเงยส่งต่อให้กับลูกหลานได้
ก็อย่างที่พี่ต้อยได้บอกไปครับว่าการส่งต่อความรู้ให้กับคนรุ่นต่อไปนั้นสำคัญที่สุดโดยเฉพาะความรู้ด้านความมั่นคงทางอาหารและเกษตรอินทรีย์ ทั้งที่สวนเด็กสุทธาเวชบ้านสวนสุมแซงกำลังพยายามอย่างเข้มข้นที่จะให้เด็กๆในรุ่นถัดๆไปของจังหวัดมหาสารคาม สามารถพึ่งตนเองได้ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไม่ปฏิเสธผักหรือการปลูกฝังการได้มาซึ่งอาหารปลอดภัย แต่ความเชื่อมโยงกับชุมชนของสวนเด็กสุทธาเวชยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชม ช่วงหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับแหล่งทอผ้าและประดิษฐ์สินค้าพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของจังหวัดมหาสารคามอีกด้วย ช่วงหน้ามาติดตามกันครับ คนที่ยืนอยู่ข้างหลังงามๆนั่นเป็นไผล่ะ เฮ้ย ผมเห็นอยู่ที่สวนเด็กสุตาเวช ชุมชนหนองเขื่อนช้างเป็นได้มากกว่าการทอผ้า
น้ำมันพืชกุ๊ก ทุกวันคือวันศุกร์ สบู่สกินเดียวช่วยลดกลิ่นกาย ผดผื่นคัน สิวฝ้า มีจำหน่ายแล้วที่ CJ Supermarket Nestle Good Food Good Life เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดี มาม่า เอาใจสายรักสุขภาพ โซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิม ลองเลย
คุณผู้ชมครับรายการล่องสราญจานสง่าบุกลุยมาที่บ้านหนองเขื่อนช้างเหตุผลเพราะว่าที่นี่ไปเชื่อมโยงกับสวนเด็กสุทธาเวชเชื่อมโยงกันอย่างไรเดี๋ยวเราไปขยายความอีกทีหนึ่งแต่ผมจะบอกว่าที่นี่เป็นชุมชนหัตถกรรมสิ่งทอที่มีอายุยาวนานอนุรักษ์สิ่งศิลปะทั้งหลายเกี่ยวกับสิ่งทอผ้าไหมผ้าฝ้าย ของไทยๆไว้อยู่ที่นี่เอ๊ะแล้วน่าสนใจว่ามีอะไรบ้างการทอผ้ามาได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปคุยกับคนโบราณโบราณกันดีกว่าครับตามผมมาเลยครับ คุณแม่หนูเที่ยงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เฮ็ดหยังอยู่เนาะ
ตำหูค่ะ
ตำหูก
ตำห
มันคือจังใดตำหูกเนี่ยมันเป็นจังใดตำหูกกับท่อผ้าคือกันบ่
ู คือกัน
<laughs>
บ้านนอกเอิ้นตาตำหู
โอ้ยบ่เอิญบ้านนอกดอกครับเป็นคนชนบทที่มีคุณค่าหลาย แล้วคนที่ยืนอยู่ข้างหลังงามๆนั่นเป็นไผล่ะ
หลานสาว
โอ้เป็นหลาน ตำหูกแปลว่าทอครับคุณผู้ชม
จ้า ขอค่ะ
กำลังทอผ้าทอผ้าลายอย่างเนี่ยเจ้าเอิญลายอย่าง
มีโบราณ
มีโบราณไหมจ้ะมี
อ๋
มีขัน
อ
โบราณ
โบราณ
มีขั้นไหม
จ้ะ
พี่นางนี่เขาเรียกว่าหมี่ใช่ไหมไม่ใช่ผ้าฝ้าย
จ้ะ
มัดหมี่ค่ะ
เป็นผ้าหมี่
ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมมัดหมี่
โอ้เป็นผ้าไหมมัดหมี่
ซึ่งเป็นลายโบราณของบ้านหนองเขื่อนช้างเลยค่ะ
อะไรที่เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นลายของบ้านหนองเขื่อนช้าง
เพราะ หนองเขื่อนช้าง คือเห็นปุ๊บเขาจะรู้เลยว่า ผ้าสารคามจะเป็นตัวนี้ คือเอกลักษณ์ของเราคือผ้ามันจะหน้าสั้นหน้าแคบ
อ๋อเหรอ
และเป็นหมี่ขั้นโบราณ
เออ เอาบ่สินตีสินไม้เพิ่นแม่นะแม่
แล้วทีนี้เขาจะมี ใส่เชิง
ส่ง เออใส่หัวใส่ตีน
เขาเรียกว่าตีนซิ่น เชิงตีนซิ่นค่ะ
อ๋อตีนซีน
นี่
เออตีนตีน
คือสารคามเลยค่ะ สารคามโดยแท้คือหนองเขื่อนช้างเลย
พวกเจ้าว่าสุภาพเนาะเท่าถิ่นเท้าตีนถิ่นใช่ไหม ล้อเล่นครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วคือตีนสิ้นตีนสิ้นคือปลายเท้าอย่าไปคิดว่าคำว่าตีนคือคำหยาบคายคนโบราณเขาใช้กันมานมนานแล้ว
ตีนชิ้น จ้ะ
อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่าง ว่าจะเอาไปทำอะไรได้บ้างช็อปอยู่ตรงไหนเนี่ยแม่
จ้ะ
อยู่ข้างในค่ะ
พี่นะ
ข้าง
อ่ะ
ข้าง
ใน
พี่นางพาผมไป
ในค่ะ
เยอะแยะ
ดูหน่อย
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
แม่หนูเที่ยงขอบคุณมากนะครับ
เชิญเลยจ้า
โอ้นี่พี่นางนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากน้ำมือฝีมือเกิดจากแรงงานเกิดจากภูมิปัญญาของคนหนองเขื่อนช้างจริงๆอลังการมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเยอะไปหมดเลยว้าวเนี่ยเต็มไปหมดเลยเฮ้ยผมเห็นอยู่ที่สวนเด็กสุตาเวช
ค่ะ มาซื้อที่นี่แหละค่ะ
ใช่เปล่า
มาซื้อที่นี่เลยค่ะอาจารย์ค่ะใช่ค่ะ
มาจากที่นี่เลยเหรอ ว้าวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ มีอะไรบ้างเนี่ยที่สวนเด็กสุตาเวชเอาไปใช้
มีเสื่อ
เสื้
ให้เด็กใช่ค่ะ
อที่นี่ก็ทำด้วยเหรอ
ทำค่ะ
คุณผู้ชมครับก็อย่างที่พี่นางบอกครับว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งทอ เครื่องจักสานหรือแม้แต่เสื่อที่กลุ่มทอผ้าบ้านหนองเขื่อนช้างแห่งนี้ผลิต ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนหนึ่งของสวนเด็กสุทธาเวชทั้งสิ้น ยกตัวอย่าง เช่นผ้าที่ใช้ทำกิจกรรมหรือผ้ากันเปื้อน เสื่อที่น้องๆหนูๆได้นั่ง รวมไปถึงเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องจักสานและของเล่นพื้นบ้านบางชนิด ที่ทำด้วยไม้ ล้วนแล้วแต่เป็นผลผลิตจากที่นี่ ก็ถือเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนได้อีกทางหนึ่ง และยังเป็นการปลูกฝังค่านิยมพื้นถิ่นให้กับเด็กๆ ได้เข้าถึงวัฒนธรรมพื้นบ้านของตัวเองได้อย่างน่าชื่นชมจริงๆครับ
เชิญค่ะอาจารย์
ว้าวเยอะแยะไปหมดเลย
เชิญชมได้เลยค่ะ
โอ้นี่ ผ้าขาวม้าโอ้โหนี่ดงผ้าขาวม้าจริงๆครับคุณผู้ชมดูสารพัดสีสิโอ
ฝั่งนี้ก็มีนะคะอาจารย์
้ เยอะแยะไปหมดเลย ผมว่าผ้าขาวม้าเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นต้องเอาไปนุ่งห่มอาบน้ำ
คือค่ะอาจารย์
ผมจะดูสาธิตผมเป็นนายแบบให้ดูนะฮะคุณผู้ชมว่าผ้าขาวม้าของคนสมัยโบราณเอาไว้สำหรับแค่ มีไม่กี่อย่างแต่ณวันนี้ผมบอกเลยกันหนาวได้สบายมาก ได้ทราบข่าวมาว่าเวลาครูที่สวนเด็กสุทธาเวชเขานุ่งผ้าไทยบางวันเนี่ยเขาจะต้องสั่งชุดจากนี้ไปใช่หรือเปล่า
สั่งค่ะ ใช่ค่ะ ผ้าไทยต้องอยู่นี่ทั้งหมดเลยค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
รวม อยู่นี่ทั้งหมดเลยรวมทั้งส่วนราชการต่างๆ
ใช่ค่ะ
ของมหาสารคามภาคอีสาน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เอามาจากนี่หมดเลยโอ้โหแสดงว่าที่นี่มีคุณภาพมากๆเลย
ค่ะ
อุ๊ย คลับคล้ายคลับคลายเห็นคนมหาสารคามใส่กันเยอะเลยอ่ะมันเป็นอะไรอะเนี่ย
เสื้อภูไทย
เป็นเสื้อทรงภูไทย
ทรงภูไทยกาฬสินธุ์ค่ะ เพราะขิดตัวนี้คือขิดภูไทย
เอาเหรอ
ค่ะที่เรียกว่าภูไทยคือตรงนี้เป็นขิดของภูไทย
อ๋อเนี่ยลายแบบนี้คลับคล้ายคลับคลายเห็นบางคนใส่อยู่นะเมื่อกี้ อันนี้ใช่เลยอันนี้ภูไทยหรือภูลาว
อันนี้ภูไทยค่ะ อันนี้จากกาฬสินธุ์ค่ะอาจารย์
อ๋ออ๋อมันมีหลายจังหวัดเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
มันมีของ
เสื้อ
มี
อันนี้
ทรงภูไทย
แต่ละ เอกลักษณ์ของแต่ละ
ใช่ค่ะ
โอเค
จังหวัดนะ
แล้วมันต่างกันยังไงอ่ะคุณป้า
อันนี้จะ อันนี้มันจะเป็นลาย มันจะเป็นเอกลักษณ์ของผ้าภูไทยเขาก็โดยเฉพาะคลิปอย่างเงี้ยค่ะ คือมันใช้ได้มันก็เป็นผ้าพื้นเมืองของอีสานนะคะอาจารย์
อืม
ก็ใช้ด้วยกันได้
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมถึงบางอ้อแล้วที่ มีคำถามที่บอกว่าสวนเด็กสุทธาเวชเข้ามาเชื่อมโยงอะไรกับชุมชนหนองเขื่อนช้าง เป็นหมู่บ้านในการทอผ้า ทั้งหมดทั้งปวงหลายสิ่งหลายอย่าง ไปเชื่อมโยงกับอุปกรณ์การเรียนการสอนของเด็ก
ใช่ค่ะ
ไปเชื่อมโยงกับอุปกรณ์เครื่องใช้ ของเด็ก และที่สำคัญสิ่งอื่นใด คุณครูได้นำเอาชุดผ้าไทยไปสวมใส่ และทำให้เด็กรุ่นหลังเกิดการซึมซับว่านี่คือผ้าไทยศิลปะวัฒนธรรมของไทย สรุปแล้ว ชุมชนทอผ้าหนองเขื่อนช้าง เป็นได้มากกว่าการทอผ้าเหตุผลเพราะ 1. มันไปเชื่อมโยงกับสุขภาวะทางด้านจิตใจ ไปเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมศิลปะ ไปเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจ และเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นางมาก ๆ เลย
ค่ะ
สุดยอดขอปรบมือ
ขอบคุณคะขอบัคุณค่ะ
ขอบคุณคร่ บ คุณผู้ชมครับหลังชมรายการจบแล้วหยิบโทรศัพท์มาสแกน QR Code บนหน้าจอ เพื่อแอดไลน์กลุ่ม ร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการ สแกนได้เลยครับสนุกแน่นอน